รถกระบะ 4 ประตูนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงมือ 2 สภาพสวยนะคะ Mitsubishi Triton Plus 4 ประตู 2.5 ดีเซล รถปี 2011 ค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ นิ่มๆ เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ หล่อๆ นะคะ เป็นรถตัวสูงด้วย ยิ่งใส่แม็กหล่อๆ แบบนี้นะคะ ยิ่งดูดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ภายในกว้างขวางค่ะ ขับง่าย ขับสบาย เกียร์ออโต้นะคะ เพลงมีฟังค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานต่อได้เลย เล่มเอกสารมีให้ครบๆแบบพร้อมเลยทีเดียวด้วยนะคะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดค่ะ 2,500 ซีซีดีเซล ห้องเครื่องสวยค่ะ หน้าสวยนะคะ ราคาเงินสด 218,000 บาท ดูรถได้แถวโคราช โนนไทย ติดต่อนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเอง โดยการนัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ